จ้าพี่น้องแนวข่อยสิผัดเนาะนี่ข้าว นี่ก็ผัดมาเช้านี่ผัดถั่วใส่หมูสับเนาะก็มีใบกะเพราแล้วก็มีพริกเนาะค่ะพี่น้อง พริกตำใส่กระเทียมนะคะประมาณนั้น นะคะพี่น้อง ข่อยสิผัดกิน ตอนกลางวันนี่แหละจ้ะพี่น้อง ไปผัดด้วยกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋าถอยออกมาจักหน่อยจ้า ถอยออกมาถอยออกมาเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิซูมเอาด้วยจ้ะพี่น้อง ซูมให้พี่น้องเบิ่งถอยออกมา ประมาณนี้เนาะจ้ะ ผัดกะเพราเด้อพี่น้อง เขาบ่ค่อยได้กินดอกค่ะพี่น้องเขาบ่ค่อยเฮ็ดกินดอก โดนๆค่อยสิคิดอยาก เอา จ้าพี่น้อง ใส่พริก อันนี้เอาให้ชุนกึกกักไปเลยพี่น้องจ้า ใส่กระเทียมโอ้ใส่น้ำมันโอ้ว่าวไป ทั่วแล้วค่ะพี่น้อง ว่าวไปทั่วทีบทั่วแดนแล้วแหละ อ่ะพี่น้อง หอมๆไปเลยนะพี่น้องเนาะ เปิดอันนี้ก่อนจ้าพี่น้องจ้า จะปรับกล่องมันพี่น้องได้จ้าพี่น้องใส่พริกลงไปเรียบร้อย ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวแล้วก็ใส่ นี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่แจ่วลงไปเลย ตีจักหน่อยนะคะพี่น้อง จับ เฮ็ดไข่ดาวจักหน่วยนะพี่น้องเนาะ ทำไข่ดาวจักหน่วยนะพี่น้องจ้า ผัดหอมๆกันค่ะพี่น้อง ได้ค่ะพี่น้องใส่ ใบกะเพราลงไปเนาะค่ะ ใบกะเพราหอมๆพี่น้อง หอมนะคะพี่น้องเด้อ ลืมใส่ของแซ่บนำ ใส่น้ำตาลจักหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องข้าวผัดกะเพราหมูสับใส่ถั่วฝักยาวเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิพาไปอัน ไข่ดาวจักหน่วยนะคะพี่น้องจ้า ค่ะต่อด้วยไข่ดาวเนาะพี่น้อง ไข่ดาว <coughs> ข่อยบ่มักกรอบปานใดเด้อค่ะพี่น้องไข่ดาว มักพอดีนะคะพี่น้องเนาะ ไข่ดาวจักหน่วยหนึ่ง จากโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะแล้วพี่น้องจ้า ไข่มันมีน้ำบ่พี่น้อง เอ้ย เอาละเนาะพี่น้องซ้ำนี่ ประมาณนี้ หาจานเขา โปะลงนี้นะคะพี่น้อง นะคะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเขาสิเฮ็ดแกงจืดก่อนค่ะซดน้ำเนาะแล้วข้าวผัดพี่น้องจ้า พริกน้ำปลาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนี่ นะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันไปแล้วนะจ้าพี่น้องจ้า ขอให้พี่น้องดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ มีเงินมีทองใส่ร่ำๆรวยๆ เฮงๆปังๆกับการงานหรือว่า ผู้ใดที่เฮ็ด คลิปเฮ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างแหละค่ะเนาะพี่น้องขอให้เกี่ยวกับเงินกับทองขอให้หลั่งไหลมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ